สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาติดตามชมช่องพอใจอินไทยแลนด์ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็พามาดู อาการของวัวที่เป็นไข้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ก็ เป็นคลิปแนวทางการรักษาวัวที่เป็นไข้นะครับ ลักษณะวัวที่เป็นไข้นะครับเขาก็จะยืนเหม่อลอยนะครับ ที่จมูกก็จะแห้งตาก็จะเหม่อลอย แล้วก็มีการหายใจหอบนะครับ ตามลักษณะนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะไม่กินหญ้าไม่กินนม ยืนนิ่งๆเฉยๆนะครับ เหมือนเอ่อไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับตามลักษณะนี้เลยนะครับ สำหรับการรักษานะครับวันแรกก็ฉีดยาบูตาซินนะครับ ห้าซีซี ยาตัวนี้ก็เป็นยาลดไข้บรรเทาอาการปวดนะครับแล้วก็ฉีดยาคาโตซานนะครับอีก สิบซีซีนะครับเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับ ช่วงสายๆนะครับก็ มาดู วัวตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาการของเขาคือเวลาสัมผัสที่ใบหูแล้วก็ยังร้อนอยู่นะครับยังอุ่นๆกว่าปกติอยู่นะครับ แล้วก็ที่จมูกของเขาเองก็ เริ่มมีเหงื่อซึมออกมานะครับเริ่มมีเหงื่อซึมออกมาแต่ก็ยังมีอาการหอบอยู่นะครับ แต่ว่า หลังจากช่วงบ่ายมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากช่วงบ่ายมาดูอีกทีหนึ่งผลก็คือเขาสามารถ กินนมเขาสามารถกินหญ้า ได้ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับการให้ยาฉีดยาในวันแรกนะครับ พอวันที่สองและวันที่สามนะครับก็ให้ยาบูตาซิน ห้าซีซี เป็นยาลดไข้บรรเทาอาการปวดนะครับ ก็ให้ติดต่อกัน สำหรับยาบูตาซินนะครับให้ติดต่อกันสามวันนะครับก็คือวันแรกวันที่สองแล้วก็วันที่สามให้ติดต่อกันต่อเนื่องกันสามวันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนักก็สามารถให้ต่อเนื่องกันถึงห้าวันได้นะครับแต่ถ้าห้าวันแล้วยังไม่หายไข้นะครับก็ต้องเปลี่ยนยาตัวอื่นนะครับ สำหรับวันที่สองนะครับอันนี้ก็คือเช้าวันที่สองหลังจากให้ยาเสร็จนะครับ เขาก็สามารถกินนมสามารถกินอาหารได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้เอ่อเอาอาหารมาให้นะครับเอาอาหารมาให้เขาก็เดินเข้าหาเลยนะครับ เดินเข้าหาลักษณะนี้เลยเขามากินเลยปกติเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ที่เอาอาหารมาให้ไม่เดินหาเลยนะครับนอนซมอยู่อย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็เริ่ม หิวเริ่มอยากกินอาหารแล้วนะครับเขาก็ เดินมากินอาหารเองตาม ตามที่เห็นในใน ใน คลิปเลยนะครับ ตามลักษณะนี้เลยครับก็กินได้ตามปกติอย่างที่เขาเคยกินนะครับ สำหรับยาบูตาซินแล้วก็ จะฉีดให้สามวันนะครับยาบูตาซินฉีดให้สามวันส่วนยาบำรุง ฉีดให้วันเดียววันแรกนะครับ บูตาซินนี่ก็ฉีด ห้าซีซี ทุกวันนะครับให้ครบสามวันนะครับส่วนยาบำรุงฉีดเข็มเดียวนะครับสิบซีซี อาการ วัว ที่ไม่สบายก็ อาการดีขึ้นนะครับ สำหรับ ยา ไข้บูตาซินนะครับลดไข้บรรเทาปวดบูตาซินนะครับ ก็ฉีดตามน้ำหนักของวัวนะครับ ถ้าวัวมีน้ำหนักเยอะเราก็ ฉีดเยอะได้นะครับปกติแล้ววัวตัวนี้สามารถฉีดได้ถึง สิบซีซีหรือสิบห้าซีซีก็สามารถฉีดได้นะครับแต่ก็ลองฉีดห้าซีซีดูนะครับก็ผลปรากฏก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันเขาก็หายป่วยหายไข้เหมือนกันนะครับก็ทดลองแล้วก็โอเคนะครับ แนวทางในการ ฉีดยาให้วัวนะครับ ยาบูตาซินคือยาลดไข้บรรเทาปวดแล้วก็ยาบำรุง ฉีด ให้ ก็โอเคนะครับสำหรับสูตรในการฉีดยาลักษณะนี้นะครับ วัวก็สามารถฟื้นตัวเร็วนะครับฟื้นตัวเร็วแล้วก็กินอาหารกินนมได้ ประมาณ ครึ่งวันนะครับช่วงบ่ายๆเขาก็สามารถกินนมกินหญ้าได้นะครับ พออีกวันหนึ่งก็ สามารถกินอาหารได้ตามปกตินะครับแล้วก็กินนมกินหญ้าได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าสำหรับ ฉีด สามวันแล้วไม่หายก็ลองฉีดต่อเนื่องดูนะครับต่อเนื่องได้อีก ถึงห้าวันนะครับ สามารถฉีดต่อเนื่องได้ถึงห้าวันนะครับถ้าเกิดว่าไม่หายก็ ต้องเปลี่ยนยานะครับเปลี่ยนยาเปลี่ยนยาเป็นตัวอื่นนะครับ คือไม่แนะนำให้ฉีดต่อเนื่องกันหลายวันนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดต่อเนื่องกันเกินห้าวันนะครับเพราะว่า ตัวยา อาจไม่ตรงอาการ ของวัวนั้นๆนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ